ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา สวนละไม บางกอกโฮสต์รับออกแบบเว็บไซต์และจดทะเบียนโดเมนเนม ท่อน้ำไทย
คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้
ผมว่าสำหรับตัวเองเท่านี้ก็พอถึงแม้ว่าที่จะกินไม่อั้นก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับมาอาจจะทำให้ไม่สบายได้เช่นกันเดี๋ยวไปทานที่โต๊ะครับดูซิว่าอร่อยแค่ไหนครับ โอ้ไปไงนี่บุฟเฟ่ทุเรียนหมอนทองฮะคุณผู้ชมแต่ละภูครับดูนี่ครับ อ้วนๆนิ่มๆกลิ่นหอมอ่ะ หอมมาก มัน หวานกำลังดี ไม่เละแต่มันก็มีแบบอันที่สุกแล้วก็มีแล้วแต่คนชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูเขาจะมีแบบเป็นลายของทุเรียนให้ทุกคนได้เลือกอยากทานภูแบบไหนก็เลือกตามใจชอบเลยฮะอยากจะทานเท่าไหร่เขาไม่ได้จับเวลานะครับทานไปเลย เวลากินทุเรียนแล้วคุณผู้ชมครับอย่าพลาดนะทุเรียนเนี่ยทานแล้วมันจะร้อนดังนั้นเราต้องดับร้อนด้วยเย็นผลไม้ที่กินควบคู่กันเลยคือทานทุเรียนแล้วจะต้องทานมังคุดด้วยนะครับมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยปรับสมดุลการทานผลไม้เราก็ต้องเรียนรู้ต้องศึกษาด้วยนะครับเพื่อให้ตัวเองกินดีอยู่ดีสุขภาพแข็งแรงครับ นอกจากจะเป็นบุฟเฟ่ผลไม้ตรงนี้แล้วนะครับตรงซุ้มอาหารแห่งนี้ครับก็ยังมีอาหารอื่นๆอีกหลายอย่างให้เราได้เลือกรับประทานนะครับไม่ว่าจะเป็นส้มตำปลาร้าแล้วก็มีผลไม้อย่างอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงผมคิดว่าการที่จะจ่ายค่าบุฟเฟ่450 คุ้มนะเพราะว่าเรามาทานในสวนผลไม้เลยตรงนี้ครับอย่าไปคิดมากครับว่า450ไป2คนได้900อาจจะซื้อทุเรียนหรือซื้อผลไม้หลายๆอย่างได้แต่ผมมองอย่างนี้ครับการที่คุณได้เดินทางมาพร้อมกันทั้งครอบครัวคุณค่าถ้าตีเป็นตัวเงินผมมองว่ามันตีไม่ได้นะครับคุณได้มามีความสุขได้มาทานอาหารร่วมกัน นานๆทีมากันทั้งบ้านเลยเนี่ยตรงนี้สิครับมันมากกว่าราคาหรือค่าใช้จ่ายที่คุณจ่ายไปด้วยซ้ำตอนนี้สำคัญจริงๆและสวนละไมนี่เองครับอยู่ระหว่างทางที่เราจะเดินทางมุ่งหน้าต่อสู่จังหวัดจันทบุรีครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าเทปนี้ครับบอกเลยครับว่าเป็นเทปกินชี้เป้าของกินของอร่อยทางทิศตะวันออกของบ้านเราครับเป็นที่ไหนถ้าเปลี่ยนช่องบอกเลยครับพลาดอย่างแรง โซนนี้เป็นโซนใหม่ครับเป็นโซนที่ว่าใช้พืชผักสวนครัวปลูกแล้วก็ทำเป็นอุโมงค์ให้เราได้มาเดินชมเดินศึกษาพันธุ์ผักต่างๆครับที่ถือได้ว่าเป็นไม้เลื้อยที่ทานได้ไม่ว่าจะเป็นมะระเป็นบวบต่างๆมีหลายสายพันธุ์เยอะแยะไปหมดเลยครับไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันสามารถที่ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้พอเข้ามาเห็นด้วยตาตรงนี้ฮะจากอากาศร้อนๆพอเข้ามาในอุโมงค์ผักตรงนี้นะครับเย็นได้เรื่องเลย เย้โซนสุดท้ายก่อนออกจากที่นี่เราแวะไปเล่นกับน้องแกะกันก่อนมา ตอนนี้มันเป็นเชิงเขาอ่ะมันก็เลยทำให้แกะพวกนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่เหมือนธรรมชาติที่สุดเลยนะได้ออกกำลังกายได้วิ่งขึ้นเขาได้ปีนหินปีนต่างๆที่นี่ก็มีแขกมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาเยอะมากมายถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันธรรมดาถือได้ว่าเป็นวันธรรมดาที่น่าเที่ยวกับสถานที่ดีๆแห่งนี้ครับจังหวัดระยองครับแล้วที่นี่ก็คือสวนละไมไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับไปยังจังหวัดจันทบุรีครับ